ร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องแรกของวงการหมอลำภายใต้ผู้อำนวยการสร้างโดยบอสโจยมนินทร์เจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์กับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ
อ้อนะคือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่
คำแพง เดี๋ยวมันสิผิดใครอ้อดิ
บางเทื่อสิ่งที่เราแนมบ่เห็นก็บ่ได้หมายความว่าเพิ่นบ่มีเดะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับวงเรามื้อนี้เป็นญ้อนคายอ้อแม่นบ่
เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดกู้โจยมนินทร์กับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในสโลแกนสาวน้อย ซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกๆท่าน ทั้งที่บ้านแพง ทั้งที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามและ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกเดินทางถึงสุดท้ายปลายฤดูกาล วันสุดท้ายท้ายสุดของฤดูกาลนี้จะเก็บไว้เป็นความทรงจำฤดูกาลหน้าอีกไม่กี่เดือนผลงานการแสดงไปยัง ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี อร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภาพยนตร์เรื่องขายอ้อผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการและสิ่งที่ลืมไม่ได้ ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกๆท่าน ด้วยความรัก ด้วยความเมตตาให้พวกเราลูกหลานสาวน้อยและแฟนดีเสมอมา ขอบคุณมากๆเจ้าหนักเจ้าหนักทุกๆท่าน ในวันส่งท้ายท้ายฤดูกาลฤดูกาลนี้ขอให้จงมีความสุขไปกับพวกเราจนถึงสว่าง ขอบคุณแม่ครับ
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ประสบการณ์ศิลปศาสตร์ น้องประกาศของที่บ้านเฮา
เคยว่าฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่เมื่อนี้ได้มาลามัวในงานแต่งอาย
อายขอโทษน้องลาจากหัวใจ
มันเป็นไผ คือได้ใจ อายแท้น้อ
ส่งมอบความสุขให้กับบรรดาพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องทุกๆท่านกับช่วงคอนเสิร์ตช่วงแรกมอบหน้าที่ให้กับน้องแซมและน้องเอมมี่เพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
ความงามกันยังมาเลิกกัน
ไอ้ขอโทษที่พามาบ่เคยกู ไอ้มันโง่สมัครไว้ดูที่เจ้านะ ไอ้ยังได้ความงามเจ้าทุกวันใจเขาเลิกกันเจ้ามันยังพอ เคยว่าฝันในงานแต่งให้ลงตัว
แต่เมื่อนี้ได้มาลามัวในงานแต่ง
ไอ้ขอโทษน้องลาจากหัวใจ
ก็มันเป็นไผคือได้ใจอายแท้
ไอ้เคยฝั สองเราที่มีงานดอง
หากโตก็เป็นยาที่มาเลี้ยงใจ
ไม่ได้เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
น้องยอมรับให้อภัยน้อง
เสียง เอฟ ซี สาวหน่อยแม่แล้ว สุดยอดครับผม ไอ้มันโทษสมัครไม่ตัวที่ติดเจ้าวันนั้นไอ้เห็นในความงานของเจ้าทุกกันที่เขาเลิกกันแค่นั้นยังพอ เคยว่าฝันในงานแต่งให้เราสู้
แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปในงานแต่ง
ขอโทษน้องลาตาเสียใจ
ต้องมาเป็นไผก็ได้ใจอาย
สองเราที่มีงานดอง
หากโตก็เป็นยาที่มาเลี้ยงใจ
เป็นคู่ครองก็ยังเป็นพี่น้องกันได้
ให้อภัยน้อง
สิ่งไม่มีลิมิตชีวิต